ช้าๆหน่อยไม่ต้องรีบค่อยๆเดินไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบมันจะเหนื่อยเดินเร็วโอเค เข้าใจอดเอาอดเอาเดี๋ยวก็ผ่านนะครับ อ่าคนถือธงนะครับดูแนวตัวเองด้วยนะครับรักษาแนวตัวเองอย่าให้ตรงให้ตรงคนข้างหน้านะครับคนถือธง อ่ามาเรื่อยๆครับ เดินสบายๆนะครับ